Park the Bus วันนี้เราจะพาคุณมาย้อนดูเส้นทางของเด็กหนุ่มจากบูเอโนสไอเรสที่ใช้เวลาไม่ถึง 3 ปี ในการก้าวจากการเป็นดาวรุ่งในฟุตบอลโลก สู่แกนกลางของเชลซี และได้เผชิญหน้ากับทีมเก่าในศึกสโมสรโลกไป นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของค่าตัว 106 ล้านปอนด์ที่ใครก็พูดถึงนะครับ แต่คือเรื่องของการปรับตัว การพิสูจน์ตัวเอง และการเปลี่ยนเสียงโห่ให้กลายเป็นเสียงปรบมือในสแตมฟอร์ดบริดจ์ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Park the Bus ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาคุณไปเจอฟุตบอลในมุมที่ลึกกว่าการทำประตูทุกครั้งที่เปิดดู เอนโซ เฟอร์นันเดส จากเบนฟิก้าสู่เชลซี ตอนนี้เขาเริ่มคุ้มกับค่าตัว 106 ล้านปอนด์หรือยัง ถ้าถามว่าเบนฟิก้าอยากเห็นเอนโซ เฟอร์นันเดสคว้าแชมป์โลกอีกครั้งไหม บอกเลยว่ารอบนี้พวกเขาคงไม่ได้ลุ้นสุดใจเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ย้อนไปช่วงปลายปี 2022 นะครับ ตอนที่เอนโซ เฟอร์นันเดสชูถ้วยแชมป์โลกที่กาตาร์แฟนบอลเบนฟิก้าเฮลั่นเลยนะครับ เหมือนพวกเขาเนี่ยได้แชมป์ด้วยเลย เพราะตอนนั้นเจ้าหนูเอนโซเพิ่งย้ายมาอยู่กับทีมได้แค่ 6 เดือนเอง แต่ก็เล่นดีจนทีมชาติอาร์เจนตินาแบบเปลี่ยนชะตาเลยนะครับ จากรอบแรกที่กระท่อนกระแท่นนะ เดิมทีเนี่ยเขาเป็นแค่ตัวสำรอง แต่หลังจากลงมายิงประตูสุดสวยในเกมที่ชนะเม็กซิโก 2-0 โค้ชสกาโลนี่ก็จับเขายึดตัวจริงทันที และเอนโซก็ทำหน้าที่กลางสนามได้อย่างยอดเยี่ยม คอยเชื่อมบอลให้เมสซี่แบบไหลลื่น จนช่วยให้อาร์เจนตินาคว้าแชมป์ได้ในที่สุด เบนฟิก้าซื้อตัวเขามาจากริเวอร์เพลทในราคาแค่ 10 ล้านยูโร บวกโบนัสอีก 8 ล้านนะครับ ซึ่งถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับผลงานระดับนั้น ตอนนั้นทุกคนรู้แล้วว่าทีมนี้จะได้กำไรแน่นอน คำถามมีแค่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ก่อนพักเบรกบอลโลก ตอนนั้นเบนฟิก้าของโรเจอร์ชมิดกำลังนำจ่าฝูงลีกโปรตุเกสอยู่ 8 แต้ม และในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ขึ้นนำจ่าฝูงกลุ่มเหนือเปแอสเชกับยูเว่นะครับ เอนโซเป็นหัวใจของแดนกลาง คุมจังหวะเกมแบบเนียนตามากนะ ถึงแม้ว่าเบนฟิก้าจะพยายามสุดชีวิตในการรักษาแกนหลักของทีมชุดพิเศษชุดนี้ไว้ แต่สุดท้ายก็รั้งเอนโซ เฟอร์นันเดสไม่อยู่ เพราะเชลซีตามจีบหนักมากนะครับ หลังกลับมาจากฟุตบอลโลกเนี่ย เอนโซต้องฝืนใจลงเล่นให้เบนฟิก้าในเกมที่แพ้บราก้า 0-3 ซึ่งตอนนั้นหลายคนเริ่มสังเกตได้แล้วว่าเขาไม่ค่อยจะมีใจแล้วนะ และพอจบเกมเขาก็บินกลับอาร์เจนตินาทันทีเพื่อไปฉลองปีใหม่ พอกลับมาเนี่ยเขาก็ถูก drop จากเกมลีกในเกมกับปอติโมเนนเซ่นะครับ แต่ก็ได้ลงเล่นในบอลถ้วยกับวาซิม และยังยิงประตูได้ด้วยนะ ตอนฉลองประตูเนี่ยเอนโซถึงกับเอามือแตะตราสโมสรเบนฟิก้าแนบอกเลยนะครับ เหมือนกับบอกว่าผมยังอยากอยู่ที่นี่นะทำให้แฟนบอลหลายคนเนี่ยใจชื้นขึ้นมาหน่อย แต่แล้วไม่ถึงเดือนหลังจากนั้นเขาก็ย้ายไปเชลซีเรียบร้อย ประธานสโมสรเบนฟิก้าอย่างรุยคอสตาออกมาให้สัมภาษณ์แบบตรงๆ หลังจากที่ยอมปล่อยเอนโซ เฟอร์นันเดสไปเชลซีในวันสุดท้ายของตลาดเดือนมกราคมนะครับ ด้วยค่าฉีกสัญญาเต็มจำนวน 121 ล้านยูโร เราเสียนักเตะที่เก่งก็จริง แต่ผมจะไม่เสียน้ำตาให้กับคนที่ไม่อยากเล่นเพื่อเบนฟิก้าอีกแล้ว รุยคอสตาบอกกับ BTV ด้วยน้ำเสียงที่เจ็บปวดแต่เด็ดขาดนะครับ เขายังบอกอีกว่าเอนโซไม่แสดงความมุ่งมั่นใดๆกับทีมเลย ตอนนั้นผมรู้แล้วว่าเขาไม่ควรได้ลงเล่นให้เบนฟิก้าอีก ในฐานะแฟนบอลเนี่ยผมก็ไม่อยากเห็นเขาอีกแล้ว และในฐานะผู้บริหารมันก็ไม่มีทางเลือกอื่นเช่นกัน เขาไม่ควรกลับเข้าไปในห้องแต่งตัวด้วยซ้ำ ผมเลยตัดสินใจปล่อยเขาไป แม้การขายจะทำให้เบนฟิก้าได้เงินมหาศาลครับ แต่เอนโซก็ต้องแลกมาด้วยการเสียความรักจากแฟนบอลทีมเก่าทั้งหมด เพื่อได้ย้ายมาเชลซีตามความฝันนะ แล้วหลังจากนั้นเส้นทางของเขาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ไม่ง่ายเลย การจะพิสูจน์ตัวเองให้คุ้มค่ากับค่าตัวมหาศาลนั้นน่ะต้องใช้ทั้งเวลา พลังใจและแรงกายมหาศาลตลอด 2 ปีครึ่งที่ผ่านมานะครับ เอนโซในวันนี้ซึ่งกำลังพาเชลซีลุยในการแข่งขันศึกชิงแชมป์สโมสรโลกอยู่นะครับ จากที่เคยถูกมองว่าเป็นตัวแทนของจอร์จินโญ่ในแดนกลาง ตอนนี้บทบาทนั้นก็จางหายไปแล้ว มาริซิโอ โปเชตติโนโค้ชชาวอาร์เจนตินที่เคยคุมเชลซีเนี่ยยังเคยตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่าเอนโซนั้นรับบทเป็นเบอร์ 6 ได้จริงไหม เพราะเขาไม่เด่นในเกมรับเลยนะ หรือถ้าจะเล่นเป็นเบอร์ 8 เนี่ยก็ยังไม่ครีเอทีฟมากพอ โปเชตติโนเลยจับเขาไปลองเล่นเป็นเบอร์ 8 อยู่บ่อยๆ เพื่อให้ได้มีอิสระมากขึ้นนะครับ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นเอนโซ มาเลสกาโค้ชชุดปัจจุบัน เขาก็หาทางออกที่น่าสนใจกว่าเดิมให้โดยบอกว่า ตอนที่เรามีบอลเนี่ยเอนโซจะเล่นเป็นกองกลางตัวรุก แต่พอเราเสียบอลเขาจะถอยลงมาอยู่ข้างๆมอยเซส ไกเซโดเพื่อช่วยสร้างสมดุลในเกมรับให้ทีมนะครับ มาเลสกาได้อธิบายไว้เมื่อเดือนตุลาคม สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เอนโซ เฟอร์นันเดสดูดีขึ้นมากในตอนนี้เนี่ยก็คือร่างกายที่ฟิตเต็มร้อยจนวิ่งได้ทั่วสนามแบบ box to box แล้วนะครับ ตามความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกซึ่งตอนที่เขาย้ายมาจากเบนฟิก้ากลางฤดูกาล 2022-2023 เนี่ยบอกเลยว่าตอนนั้นยังไม่ไหวขนาดนั้นครับ เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ไว้กับนักข่าวอาร์เจนตินานะครับกาสตัน เอดูนที่สนามซ้อมคอปแฮมของเชลซีว่าในช่วง 6 เดือนแรกของเขากับโปเชตติโน่นะครับมันยากมากเลยในแง่ของสภาพร่างกายนะผมเลยต้องเริ่มซ้อมพิเศษเพิ่มเพราะที่ซ้อมตอนเช้าเนี่ยมันยังไม่พอนะครับแต่พอร่างกายผ่านไปเนี่ยผลลัพธ์ก็ตามมาผมเริ่มรู้สึกดีมากๆขึ้นทั้งเรื่องของฟิตเนสและความพร้อมทางด้านร่างกายนะครับบทบาทของเขาในระบบของมาเลสกาเปลี่ยนวิธีการเล่นของเอนโซไปเยอะเช่นกันนะฤดูกาลก่อนเขาทำสถิติการผ่านบอล 67.6 ครั้งและการผ่านบอล 58.1 ครั้งต่อ 90 นาทีต่ำสุดในอาชีพของเขานะครับตอนนี้บทบาทของเขาเนี่ยเน้นหนักไปที่การสร้างเกมในฝั่งซ้ายของสนามโดยเฉพาะในโซน half space นะครับเล่นคู่กับโคพาลเมอร์ในตำแหน่งที่เปรียบเสมือน2ตัวปั้นเกมในแดนกลางของสี่เหลี่ยมนะไม่ใช่แค่เปลี่ยนบทบาทนะแต่เป็นการเปลี่ยนสไตล์การเล่นใหม่ทั้งชุดเลยก็ว่าได้ความเปลี่ยนแปลงของเอนโซ เฟอร์นันเดสในทีมเชลซีนั้นไม่ได้มาแบบง่ายๆเลยนะครับ บางช่วงก็เจ็บปวดเหมือนกัน โดยเฉพาะครึ่งแรกของฤดูกาลที่แล้ว หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าเอนโซมีตำแหน่งที่เหมาะจริงๆในทีมตัวจริงของเชลซีหรือเปล่า แม้แต่มาเลสกาเองก็เคยดูเหมือนลังเลนะครับ เขาถึงขั้น drop เอนโซออกจากทีม 4 นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกช่วงเดือนตุลาคม และให้สัมภาษณ์ตรงๆว่าเขาชอบความแข็งแกร่งของคู่มิดฟิลด์อย่างโรมิโอ ลาเวียกับมอยเซส ไคเซโดมากกว่า แต่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับเอนโซเริ่มแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของเขาในเกมรุกของเชลซีแบบชัดเจนขึ้น เขาเริ่มสร้างโอกาสในพื้นที่สุดท้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และที่สำคัญเนี่ยเขากลายเป็นอีกหนึ่งอาวุธในกรอบเขตโทษที่ทีมพอจะหวังพึ่งได้นะครับ อย่างตอนที่เขาสอดเข้าเขตโทษไปยิงลูกเปิดของเลียมดีแลปในเกมกับ LAFC นะครับ หลายคนบอกว่าไม่แปลกใจเลย เพราะมันเหมือนกับจังหวะที่เขาเคยวิ่งมายิงประตูชัยต้นเกมใส่ลิเวอร์พูลเมื่อเดือนพฤษภาคมไม่มีผิดนะฮะ แม้ว่าจำนวนการยิงต่อ 90 นาทีของเขาเนี่ยจะลดลงเล็กน้อยจาก 1.8 เป็น 1.6 ครั้ง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือระยะเฉลี่ยของการยิงลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ จาก 25.7 หลาในฤดูกาลแรกกับเชลซีเนี่ยเหลือ 21.3 หลาในปีต่อมา และตอนนี้อยู่ที่ 18.1 หลานะครับ เรียกได้ว่าเขาไม่ได้ยิงบ่อยขึ้น แต่เขาเลือกจังหวะได้ฉลาดขึ้น เข้าไปใกล้ประตูมากขึ้น และที่สำคัญคมขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ อีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยให้เอนโซ เฟอร์นันเดสผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้เนี่ย ก็คือการได้พูดคุยกับนักจิตวิทยาการกีฬานะครับ เขาเล่าไว้ในการสัมภาษณ์กับกัสตอนเอดูนว่า ปีครึ่งแรกที่ผมอยู่ที่นี่เนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะ ผมย้ายประเทศ ก่อนหน้านี้เคยอยู่ลิสบอนแค่ 6 เดือน ทุกอย่างมันใหม่หมด ภาษาก็ใหม่ อยู่กับครอบครัวก็ยาก ที่อังกฤษแค่บ่ายสามก็เริ่มมืดแล้ว ชีวิตประจำวันมันเหนื่อยมาก จนผมตัดสินใจขอความช่วยเหลือทางด้านจิตใจนะครับ เอนโซเล่าว่าการเริ่มพูดในสิ่งที่เขารู้สึกออกมาเนี่ยคือจุดเปลี่ยนอย่างแท้จริง ผมเริ่มเปิดใจมากขึ้น พอเวลาผ่านไปผมก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วทุกอย่างก็ดูง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ตอนนี้เอนโซ เฟอร์นันเดสกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดตั้งแต่ย้ายมาเล่นในยุโรปเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดเนี่ยเขามีส่วนร่วมกับประตูถึง 13 ลูก โดยแบ่งเป็น 6 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในชีวิตค้าแข้งยุโรปของเขานะ และในรอบชิงชนะเลิศคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อเดือนก่อนที่เชลซีพลิกแซงเอาชนะเรอัลเบติสได้เนี่ยเอนโซก็ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับเขาโหม่งตีเสมอจากลูกเปิดของโคพาลเมอร์ก่อนจะจ่ายอีกหนึ่งลูกในเกมนั้นพอข้ามมาทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ยังรักษาฟอร์มดีอย่างต่อเนื่อง ยิงได้ในเกมกับ LAFC แล้วก็แอสซิสต์แบบฉลาดๆด้วยการชิปนุ่มๆ ให้เลียมดีแลปยิงประตูแรกของตัวเองในเกมกับ ES ตูนิสนะครับเขาบอกผมไว้เลยว่าถ้าเขาได้บอลเนี่ยให้วิ่งไปได้เลยเลียมดีแลปให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแบบยิ้มๆนะ ตอนนี้เอนโซลงเล่นให้เชลซีไปมากกว่า 2 เท่าของจำนวนที่เขาเคยลงเล่นให้ลิเวอร์เพลทและเบนฟิก้ารวมกันซะอีก แถมยังได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมบ่อยครั้งด้วยนะ มาเลสกาเคยบอกว่าเอนโซคือจุดศูนย์กลางของทีมในสนาม ซึ่งคำพูดนี้ยิ่งดูหนักแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะประเด็นคลิปเพลงเชิงเหยียดผิวบนรถบัสทีมชาติอาร์เจนตินาที่เคยเป็นดราม่าเมื่อปีก่อนเนี่ยก็ดูจะจางหายไปแล้ว ไม่มีผลกระทบกับห้องแต่งตัวของเชลซีต่อไป เรื่องพวกนั้นรวมถึงช่วงเวลาสั้นๆในลิสบอนกลายเป็นแค่เรื่องในอดีต และนี่คือเรื่องราวของเอนโซ เฟอร์นันเดสจากวันที่โดนปรบมือไล่ที่ลิสบอนสู่วันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์พร้อมมอบเสียงเชียร์ให้เขาในฐานะกัปตันทีม เขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่สมบูรณ์แบบ แต่เขาคือคนที่เดินผ่านเสียงวิจารณ์ความกดดัน และความเปลี่ยนแปลงมหาศาลมาด้วยหัวใจที่ไม่เคยหยุดต่อสู้ นั่นเอง จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเอ็นโซ่ เฟร์นันเดซนะครับแล้วก็มาดูกันว่าฤดูกาลหน้าของเขาจะเป็นยังไง แต่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเอ็นโซมีการเปลี่ยนบทบาทพอสมควรเลยนะครับ จากการที่เล่นเป็นเหมือน holding midfield เนาะให้เป็นมีความเป็น box to box มากขึ้น เข้าไปในกรอบเขตโทษมากขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่าเขามีจังหวะที่สอดเข้าไปยิงได้บ่อยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบทบาทให้ตัวเองครบเครื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคอนเทนต์ของเรานะครับ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ